บรรยากาศที่ทุกคนเห็นตอนนี้คือผมออกมาตามหาขนมถ้วยของคุณป้าท่านหนึ่ง
เราก็ได้ยูเทิร์นมาแล้วครับทุกคน อุ้ยบรรยากาศข้างทางแบบว่า ชื่นใจนะมีทุ่งนาดูเลย ฝั่งขวานี้ก็จะเป็นตลาดโค้งโค้งนะครับเนี่ย ถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์ ศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่คนก็เรียกว่าเยอะเลยครับเพราะตลาดเขาจะเป็นแนวแบบว่า วางขายอยู่บนพื้นทุกคนต้อง ซื้อของในการก้มไปเลือกจับจ่าย ของที่เราจะเลือก ซื้อเลือกใช้ครับ
แต่ปัญหาผมจะเจอร้านขนมถ้วยโบราณของคุณป้าที่อยู่ข้างทางหรือไม่นี่แหละครับทุกคน ปกติผมขับมา ผมจะเห็นแกตั้งอยู่ที่กระต๊อบเล็กๆอยู่ข้างทาง ข้างๆทุ่งนา โซนๆเนี่ยครับแต่จำไม่ได้ว่าอยู่จุดไหนนี่นะครับ เฮ้อ
ไม่ใช่ร้านนี้ครับ น่าจะอีกหนึ่งร้าน ผมคิดว่าน่าจะร้านนี้แหละ ใช่เปล่าวะ
แต่ก็ไม่แน่นะครับอาจจะเป็นร้านนี้ แต่ว่าวันนี้แกอาจจะไม่มาขายก็เป็นได้ครับ
โอ้โหบรรยากาศ ชื่นใจจริงๆครับสดชื่นเลย เอ๊ะเราตาฝาดนี่เนี่ย ร้านไปไหนร้านขนมครก เอ้ยไม่ใช่ขนมครกขนมเบื้องเอ้ยไม่ใช่ขนมเบื้อง มั่วแล้วครับผมอ่ะ ขนมถ้วย <laughs> เรียกไปเรื่อย ไม่ได้กินตั้งแต่สมัย น่าจะเด็กๆแล้วนะ หรือว่าผมตาฝาด สงสัย น่าจะคุณป้าเก็บแล้วหรือเปล่า หรือว่าอยู่ร้านนี้
ในที่สุดเราก็ไม่เจอร้านของคุณป้าที่ผมตามหาเลยครับทุกคน วันไม่อยากจะกินดันเห็นร้านข้างทางแต่วันจะกิน
โอ้ตาฝาด
อดอีกแล้วครับท่านผู้ชม